<coughs> เอาละก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมพีดีเช่นเคยนะครับ มา มาที่เราอยู่กันส่วนของ The Battle Cat นะ มาเราจะมาลุยด่านกันต่อนี่ผมได้ไปเล่นนอกรอบมา ตอนนี้ถึงนี่ละฮอลลีวูด หรือถึงตั้งแต่ part ที่แล้วฮะจำไม่ได้ อ่ะเอาเอาเป็นว่าไปลุยกันต่อเลยนะอ่าผมจะลุยจนกว่าจะถึงด่านบอสนะ แต่ด่านบอสผมจะไม่เล่นนะ ผมจะเล่นอ่า อี พี หน้า โอเคนะ ตกลงนะ ไปกัน อ่า เจอกับบอส อันนี้รวมตัวของบอสเลย พวกตัวที่ทำ shockwave มาเริ่มบุก อ่า จะสังเกตว่าเงินผมนี่จะแปลกๆมากเลยนะ อ่า ไปแอบเก็บ treasure นิดหน่อยนะ อ่า ตึงตะตึงตะตึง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 เฮ้ยจุ๊บปั๊บปั๊บสลาย ตึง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  เฮ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้ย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 สลาย ใครจะสู้ได้ฮะตัวเก่งแบบนี้ ก็ทูฟอร์มนี่ ขนาดไหนเนี่ย อ๋อ แล้วที่ที่เปลี่ยนแปลงก็คือตอนนี้แมวมังกรผมเลเวลยี่สิบนะ เนี่ยตัวเนี้ย มันเป็น key หลักในการสู้บอสเลยนะ เพราะไอตัวนี้ ที่ผมคาดเอานะ ไอตัวเนี้ย เนี่ย ไอไอที่ใช้พัดเนี่ย Dancing Cat เนี่ย น่าจะโดนบอสตบ ไม่น่าได้ตี เข้าใจที่ผมพูดอยู่ใช่ไหม น่าจะโดนบอสตบตาย ไม่น่าได้ตี เพราะฉะนั้นตัว key หลักเราจะเป็นแมวมังกร มา โอ้ยฟาร์ม เอ็กซ์ พี ด่านพวกนี้ได้ easy เลยเนี่ย ในสามหมื่นสามหมื่นอะไรอย่างงี้ มาด่านต่อมา阿拉斯ก้า มาปล่อยนินจาไป แต่นี้ต้องเกมไวหน่อย นี่ไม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 ่ ฟันฟันฟันฟ้า ฟัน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 อ้า มีแทงแล้วมีแทงแล้วมีแทงแล้ว ฟันเข้าไปฟันเข้าไป โอ้โหนี่ก็มากับเป็นกอง มากับเป็นกองทัพ มากับเป็นแสน อืม อร่อย อร่อยนินจามาก โอเค มาเก็บเงินได้ประมาณนี้ ไม่อัพนะ เดี๋ยวเรารอเราล่อให้มันออกมาจากฐานก่อน อืม อืมอ่าช่วงนี้ก็เปิดเทอมนะครับเวลาลงคลิปก็อาจจะเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างจากบ่ายสองก็จะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเอ่อสี่โมงเย็นนะ อ่าหรืออยากได้เวลาอื่นแบบหกโมงอย่างเงี้ยจะได้ดูแบบกลับมาถึงบ้านได้ดูแน่นอนไง อ่า แล้วแต่สะดวกผู้ชมนะแต่ผมจะถามอีกทีโอเคนะแต่ผมจะตั้งเป็นโพสต์เอาไว้ ตึ๊ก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 เอาละคราวนี้เราบอกก็ไม่มีเวลาฟาร์มละ น่าจะเห็น The Battle Cat ก็บ่อยหน่อยนะ <laughs> เราจะกลายเป็นช่อง The Battle Cat แล้วเว้ย <laughs> ไหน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 เอาไปไปไป นี่เลยแมวมังกรคูดาวถือว่าโอเคใช้ได้ ถ้าไอตัวถ้าเกิดใครใช้แมวดาบหรือแมว อันนี้นะเอ่อนินจาเนี่ยไม่ต้องปล่อยนะสู้กับบอสอะ บอกเลยไม่ ไม่ไม่ได้สู้นะ แถมราคานี่ก็แบบไม่ใช่ไม่ คือเทียบกับตังเราคือไม่ใช่ถูกๆเลย เอาไปตายฟรีอะไรประมาณนี้ ตึกตึกตึก เตอเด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 อเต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 ิงเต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 อเดิงเติงเตอเดิง ตาเดอเดอเดอเดิงเตอเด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 อตึงนั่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 งมานั่ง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 โอ้ อืมพ่นไฟไป เปลวไฟมัน หมูสามหมื่นเป๊ะ perfect อ่าจบจบแค่นี้นะลาก่อน หายตัว มา normal เอาได้เลย teacher นี้ต้องการแค่ด่านเดียวอ่ามา ต่อมาฮาวาย แหมคลิปนี้คลิปคลิปสั้นๆเลยเนี่ยอ่าดีดีคุณผู้ชมจะได้ดูเยอะๆไม่ชอบคลิปยาวๆกันเลยฮะ <laughs> มาด่านสุดท้าย ตึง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  ตึงตาไหน ตึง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 แม่กระป๋องนี่ เมื่อไรจะถึงวันที่หนึ่ง ฉันอยากใช้งานแกแล้ว อ่าถ้าเห็นอย่างนี้ลงวันวันที่หนึ่งนี่ก็ ยังไม่ได้สุ่มกาชานะ ต่อไปผมแนะนำให้เล่น Legend Stage ถึงด่านไอถึงด่านไอตัวที่เป็นเหมือน เอ่อ หมาป่านะเอ่อบอสจะเป็นหมาป่า นั่นแหละ แล้วค่อยมากลับมาเล่นเอเลี่ยนอีกอีกนิดหน่อย อ่าแล้ว เอเลี่ยนสักผ่านสัก chapter หนึ่ง chapter สองเนี่ย อ่า chapter สามยังเพิ่งไปสู้นะ แล้วค่อยมาลุยกับ แมวเคซิสกัน แต่ถ้าสู้กับแมวขาเคสเซ็ตนี่ควรจะผ่าน เอ่อ Future Chapter สามนะ เพราะนั่นคือคีย์หลัก อ่าแล้วผมมีตัวนี้ด้วย ถ้า True Form มันจะกัน Shockwave นะ ไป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  เฮ้ย สลาย โอ้ แมวน้ำเลย ใจเย็นบัตเตอร์พี่ ใจเย็นหนองบ้าว เฮ้ยย่ออืม จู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  โอ้ มากันกัน เฮ้ยทีเดียวพอนะทีเดียวพอ วันนี้เราเก่งมาก แต่สู้กับบอสน่าจะไม่ได้ทำงาน น่าจะโดนบอสต่อยอย่างเดียว เตอดึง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 อ้อเดือตึงตึงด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 ึงตึงเฮ้ยย่อ เฮ้ยจิงโจ้โอเค อ้อ อืมโหโดนช้างต่อยอืมช้าง เอ่อขวิด <laughs> มันเรียกว่าอะไรเนี่ย เอางวงฟาดเออเอาช้างโดนโดนช้างเอางวงฟาดทีเดียวกระเด็นงวงเลย มาดิแมวน้ำก็มาดิใครกลัวฮะ ตึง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  ตึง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  ตึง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 สลายตุ่มฮ่าฮ่า มาเดี๋ยวดูกระเช้านี้ก่อน จะบอกเราย่อเฟซมาแล้ว มาเดี๋ยวเตรียมลุยบอส เอ่อนี่ไงจะหมด เดี๋ยวเจอกันเอ่อวันวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งที่อาจจะลงวันที่สอง เอ่อนี่ มีตั๋วด้วยใช้ตั๋วให้หมดเลย เอ่อเห็นเห็นกระป๋องเยอะอย่างนี้เติมเกมก็จริงนะแต่เติมแบบมันเติมถือว่าเยอะอยู่นะ เนี่ยผมเติมอันนี้ไป อ่าประมาณเติมอันนี้ไปประมาณหนึ่งแพ็คกับเติมประมาณไอ้ไอ้ไอ้อันนี้ หึ อ่า หึ นึกว่าใครเคาะ ก็เอาเอามารวมกันดูแพงนะ อ่าใครใครที่มีเงินจำกัดนี่อย่าอย่าอย่าเติมเกมนี้เลยนะไปไปเติม Roblox ดีกว่าเยอะ เออไปเติม Roblox เถอะเกมนี้ค่อยค่อยๆเก็บของรอมริบไปนะเก็บตั๋วนี้ไว้ เนี่ยผมแนะนำให้เก็บตั๋วนี้ไว้นะเพื่อเพื่อเล่นใหม่อ่ะแล้วก็รอกาชาเอ่อ อ่าอันนี้ไม่ได้เล่นต่อแล้วนะอ่าให้รอกาชา Super Fest หรือเป็นกาชาไอที่มันรวม mix ตัว festival อ่ะเนี่ยตัวเนี้ย รอแนะนำให้เปิดกาชาที่เป็นไอพวกนี้ให้หมดเลยนะ อ่าเพราะมันจะจะแบบโอกาส drop Uber จะเยอะมาก เข้าใจนะอ่าแนะนำละแนะนำละ อ่าทำตามที่ผมแนะนำด้วยนะ อ่านี้ ระยะเฟสอ่านี่ไม่ต้องเปิดนะถ้าเป็นตัวเนี้ยไม่ต้องเปิดนะ มันเป็นตัวเอ่อเอ่อ limited เฉยๆ อ่าแนะนำให้เปิด Uber Fest กับ Epic Fest นี่ แล้วก็จะกลายเป็น Super Face อ่า มี มีสามจำชื่อไว้ดีๆนะ Uber Face แกชายที่ผมแนะนำให้เปิดนะ Epic Face นี่ แล้วก็จะเป็น Super Face อ่า แต่เราย่อ Face ไม่ต้องเปิด อันนี้ไม่ต้องเปิด ใครอยากได้ Princess Cat ก็ตามมีตามเกิด แต่ไม่ไม่น่ามาให้เปิดนะครับ โอ้หนึ่งตัว หนึ่งหนึ่งชาตึงๆ โอเค เอาละก็ขอกล่าวขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะ ได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมา อ่า วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย นี่เวลยี่สิบ แต่เราไปอัปเกรดกันหน่อย นี่อัปเกรดตัวนี้ ตัวตัวนี้ไม่ต้องละ ไม่ได้ไม่ได้ได้สู้บอสเลย อ่า เราจะอัพตัวนี้กับตัวนี้ มา ปิดคลิปได้เลยนะ ผมจะอัปเกรดเฉยๆละ โอ้ ถูกดี ถูกดี โอ้โห แปดหมื่น โอ้ จีซัส เอ่อ อันนี้แสน แสนเก้า <laughs> ราคา ราคา มันแบบ อันนี้หมื่นสี่เก้า อ่ะ จัดไป ไปเอาขาอัพไหมอ่ะ อัพเพิ่มแรงซะหน่อย อย่างที่ผมแนะนำนะ อย่าปล่อยนินจาไป เวลาบอสออกมา อ่ะ เจอกัน คลิปวิดีโอหน้า ไปแล้วนะ